สวัสดีจ้า อาหารพร้อมแล้วนะคะ ที่จะต้อนรับแขกนะจ๊ะสำหรับแฟนคลับที่น่ารักปลาทับทิมหนึ่งแต่เอาบ่แม่นค่ะปลาทับทิมอบสมุนไพรนะคะ หอยแมงภู่อบเนย น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัด แล้วก็ลวกเส้นหมี่พร้อมทั้งกับนะคะ ผักกับผักแหนมนะคะ วันนี้กินเมียงกันจ้ะก็เดี๋ยวรอเพิ่นมานะคะ ก็จะทายเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ ใจเย็นๆรอสักครู่ค่ะเห็นบ่คะหน้าตาน่ากินบ่คะเฮ็ดใหม่ๆฮ้อนๆเพิ่นว่าเพิ่นเดินทางมาไกลสิฮอดแล้วจ้ะ มาก็มาซ่า มาช้าดีกว่าไม่มา
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดเนาะหน้าเป็นแป้นแถวหนองบัวลำพู
มาแล้ว
กว่าสิได้มาปล่อยแล้วปล่อยอีก
โอ้ย
ว่าสิได้จุดธูปเอิ้น
เป็นผี
โอ้ยไกลแล้ว
มาแล้ว
บังเอิญอยู่เฮือนบ่มีธูป
แม่โทษดามาสั่นโอ้ยจะเป็นอย่างเด็ก
เอาซิมมื้อนู้อย่าจมดูหลาย
ซิม
แทนที่ใส่กูจมมึงอะจมก่อนแม่ได้บัด
ซิมนะคะ
แซ่บบ่คะ
โอ้ยเบิ่งไง
อย่าฟ้าวว่าอย่าใส่ปากซะก่อน
บ่แมนแซ่บบ่แซ่บแม่เบิ่งปากตรงนี้เหรอ
อันปลาตัวนี้โลกว่าบ่แม่นเว้าโพดได้โล7ขีด อันมันผู้เดียวนะคะ
นี่แล้วจ้ะ
เมืองสาวหนองบัวลำพูเมืองสาวหนองบัวลำพูกินข้าว
อ่ะแล้วบอกแม่
กินนั่งกับบ่ย้านดอกนางมีของดี อีหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะ อันอิหยังเกาะเดี๋ยวก่อน <laughs> อีหยังโอ้ยบ้านนอกอีกแล้วไม่แย่น้อยอีหยังเจนเจนคอลลาเจน นางมีคอลลาเจนกินเท่าใดนางก็บ่อ้วน
อืม
นางมาบอกแม่มื้อนี้ว่าแม่อันกินไปเลิศว่าซั่นโอ้ยสูแต่นี้ขากูก็สิย่างบ่ได้อยู่ว่าซั่นเนาะ
มันเขาเต็ม
อีหยังเกาะ
ไฟโต๊ะไฟโต๊ะ
เออนั่นล่ะบ่รู้จักดอกแม่น้อยปึกหน้าดีหน้าเด้งก็ย้อนเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
หน้าดีหน้าเด้งก็แม่นเพิ่นนี่ล่ะที่ว่าแม่น้อยใส่อยู่นี่นะ
ทักมาเลยเลย
นี่อันนี้ก็แม่นดอกไม้เพิ่นเอามาตั้งแต่โอ้6 เดือนแล้วเนาะ6 เดือนแล้วเกิน6 เดือนแล้ว
ปีเดียวมั้ง
นี่ออกดอกรอบ 2แล้วเนี่ยอันก็ว่ามันนั่นที่แรกก็ว่ามันแฟนคลับหั่นล่ะก็บ่แฟนคลับดอกจนมันสิเป็นลูกขับแล้วขับแม่มันออกจากบ้าน
หน้าห้อยกับปีนึงละ
ของขวัญมันเกิดไม่ไงน้อยพอใหญ่คุ้มเปิดบ่ได้เปิดมันมามื้อนี้มันได้สวบขึ้นเอาโลด
มันก็ไม่กิน
<laughs>
แม่ให้กินได้โอ๊ยแม่ใจดีนะ
โอ้ยขนาดพ่ออยากกินยังบ่ให้กินเนาะ
ป้าแม่แซ่บไปเลย
เอาซิมึงซิมหอย
โอ้ยหอยหน่อยไง
จุ่มน้ำจุ่มน้ำเนี่ยจุ่มน้ำอันนี้นะ
มีบอก
อุ่นบ่อุ่นบ่ บ่ได้ใส่หยังเลยเด้อตามคลิปเลยตามคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อให้ยืนยันยืนยันเอาตีนยันนอนยัน คุณแล้วแซ่บบ่แซ่บเพราะว่าจะกั้นใจฮากคุณแล้วมันใช่ซาใจ
แซ่บเลย
สนใจความงาม
อืมแซ่บ
นี่น้ำจิ้มแซ่บบ่แคท
แซ่บแม่
จักโลดจักโลดนัวบ่นางว่าย่อมเฮาได้กินแม่ฮอเซิร์นมึงเซิร์นมึงเอาไปหมดโลดพุ่นน่ะ
ห่อเบิดน่ะ แซ่บ
ของฝากมันเด้อเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่ง <laughs> แต่ว่า ก็ซ้ำก็อยู่นำกันนี่แหละพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เคียงเด้ออยากมายามไม่
มาเด้อมาเด้อ
มาได้เลย แต่ว่านัดไปก่อนล่วงหน้าเนาะเพราะว่าเวลามันอาจจะบ่ตรงกันจังซี่นะ
อันนี้ไปนัดได้นัดกัน2 ชั่วโมง
โอ้พี่น้องก็บ่อยากนินทามันตะระยะเผาขนสิเว้าให้ฟังกำลังเฮ็ดงานส่งครูอยู่แตรดแตรด คนอื่นก็บ่ดังห่ามึงเอ้ยลืมปิดโทรศัพท์ มันโทรเข้าทางเฟซหุ่มนำก็บ่ทันแล่นออกมาว่าอย่าฟ้าวโทรอย่าฟ้าวโทรเดี๋ยวก่อนกูส่งการบ้านก่อนโอเคเพิ่นว่าโอเคมันแบบใดพี่น้อง15นาทีแตรดแตรด
วันนี้
ครูแนมหน้าบัดนี้ครูรออีเมลงานมึงสิส่งบ่
ต้องจัดหนักวันนี้ต้องจัดหนัก
แซ่บบ่แซ่บก็กินตัว
บ่ได้พ่อกันโดนแล้วตั้งแต่แคทกลับมาจากเมืองไทย
เอ้ยเพิ่นเมื่อเมืองไทยพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละผู้นี้แหละที่ส่งเงินให้อันบีบีตอนที่ว่าผ่าตัดนั่นน่ะก็แม่นลูกผู้นี้ล่ะ
เดี๋ยวนางกลับมาเดี๋ยวนางกลับมาน้องสาว
อัน
น้องสาวสิว่าเป็นน้องสาว
โอ้ยน้องเฉาน้องชาย
น้องสาวน้องสาว
<laughs> กำลังว่าอันเพิ่นว่าแม่มาโลดแค่สิเอา
ยังคบกันดีอยู่นะค่ะผู้ใดที่ว่าคิดว่าบ่ได้คบกันก็ยังคบกันดียังฮักกันดีคือเก่า
อัน ก็บ่ได้สร้างภาพเด้อจ้าแม่น้อยก็สร้างภาพทางด้าน YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งความรู้สึก แต่ว่าบ่ได้สร้างภาพแบบว่าดัดจริตหยังกินกันด่ากันกูมึงก็แบบนี้แหละ ที่จริงอะที่แรกอันมาว่าอย่าอันเขาอันเพิ่นนี่เบิ่งในอันคลิปแรกคลิปหยังลูก
แม่ แม่ไทยแคทบ่เนี่ย เอ้าเขาอยากอายกันเนาะ
อายบ่ทันดอกอีหล่ามันเกินแล้ว เอาลิ้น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 ตัวเองได้แม่สิไปเอาเหล้ากับพ่อใหญ่ก่อน
ไปเบิ่งห้างคุณจ้าผู้ชายเต็ม
อุ้ยผู้ชายเต็มเลยเหรอเดี๋ยวไปดูผู้ชายก่อนนะ
โอ้ยกินกันเด้อฉันให้
มองมันฟ้าวฟ้าว ผู้ชาย ผู้ชายโอเคไหม วอแอวอดกะ อิชิเลน โอเคผู้รีอิ่มไหมอ่ะ แซ่บทุกอย่างใช่ไหมดูไอ้แคทสิกินคนเดียวเลยปลาโล7 ขีดปลาโล7 ขีดกับหอยอีกโลหนึ่ง ดูสภาพผัวสิเลี้ยงลูกน่ะดูซิเนี่ย
เบื่อว่ะ
นี่ถ้าใครจะทุ่มเทความรักเนี่ยต้องทุ่มเทความรักให้น้องเขยฉันนะเพราะลูกสาวฉันมันอุบาทมาก ฟ้องด้วยภาพ มันก็เรื่องจริง แกจะอายทำไมเนี่ยเบียร์
ลูกค่ะ
แกก็ยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
ค่าสั่งของ
ลิ้นให้แม่เบิ่งดู
ขอบคุณค่ะ
พุ่นแหละแม่ก็บ่ค่อยโลภมากแม่ก็เอา2 แก้ว3 แก้ว
โอ้ยแม่เบียดอะไรอย่าง
มึงก็จักวอดกากะจักอีหยังอับสลูตกะจักยังของพ่อมึงมาให้อีกใส่เหล่าพ่อมึงน่ะวอดกา
ไม่ได้กินกับแม่แล้วจ้ะไม่ได้ขี่เมาหมดเลยนี่
โอ้ยมันเป็นธรรมดาล่ะค่ะ
วันเสาร์วันศุกร์เนาะ
ไม่การไม่มอมันบ่มันการสั่งภาพนะจ้าก็เอาง่ายๆเอาสบายๆแล้วกันชอบก็ดูไม่ชอบกระโดดข้ามไปเนาะเฮาก็บ่บังคับกันเนาะ
เดี๋ยวมาด่าไต่เมนเด้อน้ำด่าทุกคนเด้อ
โอ้ยปากมันว่าเส้นซื่อๆดอก ใจดีดี แต่ว่าเบิ่งไฟใจปากโลด
แหละ
<laughs> บ่ดอกเว้าหยอกกันเพราะว่ามันที่แรกนั่นอันเพิ่นเบิ่งคลิป
อ๋อแค่เบิ่งคลิปแม่คลิปตอนที่เจ้าไปกินเนื้อ
คลิปแรกตอนนั้นยังท้องบังอังเป่าอยู่เลย
ย่างเนื้อ แมนแมน
ที่ว่าให้เห็นพ่อลูกหั่นน่ะบ่เป็นหยังเพราะตั้งแต่ท้อง ที่นี่ก็บ่ฮู้
สิ2 ขวบสิ2 ขวบแล้ว
ที่นี่ก็บ่ฮู้ว่าอันอยู่ใกล้กันเด้พี่น้อง
อยู่ยาก
บ้านนี้
ห่างกัน10 กว่า
มามื้อหนึ่งจักโพดจังไดบุเพิ่นแล้วเห็นเอ้าแม่อยู่ใกล้แคทว่าซั่นเอ้าก็อยู่ใกล้ๆแหละว่าซั่นแคทไปหาได้บ่ว่าซั่น
บ่ฮู้เนาะ เขาบ่ฮู้เนาะแฟนคลับ
ถามแคทเด้อเอาอันนี้สิถามแบบตรงๆเด้อว่า
แฟนคลับ
อันแคทถามอยากมาบ้านแม่จักเทื่อกลัวแม่สิตอบ
สามเที่ยสี่เที่ย
แม่บอกว่าเอออาเอออาเอออามีแต่ว่าเออนั่นอันนี้ปัดออกตลอด
นางบ่กล้านางอยากเห็นแคทงามก่อนนางเลยบ่ให้แคทมาบ้าน
โอ้ ยคักเนาะมึงเนาะคักเนาะ <laughs> เผาระยะน่ะต่อหน้าเลยเนาะ
แคทงามนางเลยว่าบ่ให้มา
ค่ะ บ่แม่นดอกแม่น้อยคิดว่าเออบ้านแม่น้อยก็แบบว่า
โอ้ยเนี่ย
คนบ้านนอกบ้านนอกเด้
มักเว้าสิล่ะแม่น้อยน่ะ
บ้านนี้นางก็มานางอันนี่แหละกระถางดอกไม้อันแรกที่นางเอามาหั่นน่ะ
อืม
ตั้งแต่มื้อแรกที่เจอกัน
อืม
บัดนี้นางไปเมืองไทยอีบีบีผัดมาป่วย
อืม
แม่ก็เลยว่าเออแคทมึงอ่อนไปอีหลา
อืม โอนตัง
ส่งเงินให้น้องแน่น้องสิผ่าตัดน้องรอเงินว่าซั่นไอ้แคทก็เลยจัดการให้นี่ล่ะก็เลยมันบ่แม่นแฟนคลับดอกพี่น้องมันก็ซ้ำลูกเพราะว่าอั่นแม่น้อยกับแม่น้อยกับแม่ไอ้แคทก็อายุไล่เลี่ยกันแกก็ให้ความนับถือที่แรกแฟนไอ้แคทก็เอิ้นแม่น้อยแม่น้อยก็เลยว่าผู้ลีเธอเศร้าเอิ้นสันแม่เถอะเพราะว่าเธอเป็นน้องฉัน3
แม่น
ปีนึง เศร้าเถอะกูอยากอายกามดักว่าซั่นเนาะเออเว้าง่ายๆคนบ้านๆเนาะ
เอ้า เพิ่นเอิ้นละพี่น้อยเขาเพิ่น
แล้วนี่พอเขาเอิ้นกันพี่น้อยน้องภูริอีนี่อีสา
พี่น้อยว่าซั่นว้าย
หวานเนาะเพิ่นว่า อ้าวกูก็หวานแหละเนาะปลาอ้อยเอาก็ยังทายบ่จบได้นี่
เอาแม่แม่ไปวะเนี่ย
สวบเข้าไป มาสกล
อุ๊ยตายแล้วแม
อันแต่ว่าบอกก่อนเด้อว่าขันอีพี่บ้านี่มาบักนาวมาเป็นสวน
่ <laughs> ป๊าดบักนาว
บ่ได้ขันบ่มีบักนาวมันกัดข่อยอีกพี่น้อง โอ้ยบักนาวแขกอีหยังของแขกก็ไงนี่ก็ของแขก หมดอยู่นี่ก็ของแขก
แม่ก็เห็นบ่
เอ้าอันของแขกคือผักเนาะบักนาวเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปอบมึง
18 บวก
18บวก หยอกกันไปตามภาษาคนดื่มอย่าด่ามาเด้อค่ะอย่าด่ามา
มันมวน โอ้ยเอาเวลาด่ามาไปดูแลครอบครัวเถอะค่ะ
เอาอย่ากัดปากกูแห้งแล้ว <laughs> จะแห้งกว่าปากกูเคี้ยวอะไรใส่มือติล่ะค่ะใส่มือติล่ะค่ะใส่ซ้อนซ้อมมันสิได้กินบ่คะ
โอเคโอเค
เบิ่งโลด ปลาโล7 ขีด
มากินนะนี่แม่เฮ็ดโอ้ยแม่เฮ็ดแซ่บแซ่บเอาซะเด้อ สิลดหุ่นบ่เป็น
อัน วันเกิดหลานวันที่2เดือนหน้าเลยว่าโอ้ยสูไปอันไปเลือถอ
เนาะ
ไปเลือถอ แม่สิบ่ได้ไปพุ่นหั้นนะ
แม่บ่ปะ
ซื้อหยังน้อของขวัญหลานเนาะบาดนี้หลานรักในอกในหัวอก
โอนเงินในบัญชีก็ได้บ่500,000
โอ้ แสนหยังแสนกีบบ่ลูก สกล
แม่แม่
อายาอายาคุณน่ะตั้งแต่ท้องมันจนว่ามันใหญ่แล้วเนี่ย
เอาแม่ ขอโทษนะจ้าที่กินมาสุภาพ
ส่วนลวดสลัดจะเป็นคน กินก้มหน้าก้มตาว่ามันปอบ
ไว้
โอ้ยยืมบักนาวแน่จักตอน
ปอบ
<laughs> ว่ามาแล้วก็ยืมของมันก่อนพี่น้องเอ้ย
ปอบง่าปานนี้ก็มีปอบได้ผู้ให้แล้วเนาะ เจ้าแม่ไปแล้ว
โอ้ย
แม่ไปให้เป็นผู้ชายผมไปแม่แม่
ไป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 
ไปยัง
เว้าแม่ย่างก่อน ย่างก่อนได้นะมาซาได้ใจกุละเพียก็อังเปา แม่หยังกะเปา
ถ้ากันเล่นยังสองคน
โซ่ล่างนั่นดูโซ่ล่างนั่นดู <laughs> ว่าใส่ไอ้แคทกินพ่อใหญ่ร้อยกินจนเบิด เหล่าล่างหน่อย
เค้กอันนั้นเค้กชิ้นของใครอ่ะ
ป๊าป๊ากินนั่นน่ะที่ว่าให้อังเปากินน่ะเหลือ
แม่น้อย
ปิดก็
ของโบราณ
ฮะ
เอาอ่างเปากับคุณลิกินด้วยกัน
อ้าวที่นี่ก็มีการเถียงกันได้เลยว่าเค้กเป็นของไผ
ใครก็กิน
ฮันโซวาแดโทต้าฟอเด วินูฮอคาเฟ่ เอากาแฟไหม เออกาแฟไหมกาแฟฮันวินฮอคาแฟวินฮอคาแฟ เออเอเตอร์คันเอตโทต้านะ อ่ะเดี๋ยวต้มกาแฟก่อนเพราะว่ามันมีเค้กเนาะ เดี๋ยวต้มกาแฟก่อนต้มกาแฟแล้วจังว่ากันเนาะ